ขอต้อนรับเข้าสู่ My Partner Club คลับ Connection ของคนมองการไกล คุณเป็นนักธุรกิจชั้นนำระดับประเทศ และเชื่อมต่อให้คุณได้รู้จักกับนักธุรกิจทั่วโลก
เคยสงสัยไหมครับ ว่านักธุรกิจชั้นนำเขาคุยอะไรกัน พบคำตอบที่คุณสงสัยด้วยตัวคุณเอง ด้วยการร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ MY Partner Club คลับ Connection ระดับโลก ที่สมาชิกประกอบด้วยเจ้าของธุรกิจโรงแรม รีสอร์ทหรู ห้า ดาว เจ้าของธุรกิจท่องเที่ยวชื่อดัง เจ้าของแบรนด์สินค้าระดับประเทศ รวมถึงดารา นักแสดง และเซเลบริตี้ผู้มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพราะการทำธุรกิจในวันนี้ แค่สินค้าดี บริการดี อาจไม่เพียงพออีกต่อไป ต้องมองการไกล มองหาช่องทางการตลาด เชื่อมต่อ Connection ที่จะช่วยต่อยอดทางธุรกิจของคุณ ไม่ใช่แค่ตลาดในประเทศ แต่ให้ทั่วโลกได้เป็นตลาดของคุณ วันนี้เพียงคุณนำธุรกิจ สินค้าหรือบริการของคุณ เข้าร่วมใน My Corporation Center Thailand Platform แพลตฟอร์มจำหน่ายสินค้าและบริการที่จะช่วยเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าของสมาชิกไปทั่วประเทศไทย และขยายตลาดไปไกลทั่วโลก คุณจะได้ร่วมเป็นสมาชิก MY Partner Club ทันที แล้วคุณจะมองเห็นโอกาสดีๆ ได้ก่อนใคร
มาร่วมเป็นหนึ่งในนักธุรกิจของ My Partner Club ร่วมกันกับผมนะครับ แล้วเจอกันครับ
My Partner Club คลับ Connection ของนักธุรกิจที่มองการไกล